ฮัลโหลทุกคนเรามีทฤษฎีใหม่จะมาถามแล้วก็ไม่แน่ใจอ่ะ เกี่ยวกับประวัติของคฤหาสน์นี้นะ เราไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าจะมาให้ทุกคนดูนะว่าเห็นไหม ทุกคนเห็นถุงมือนั่นไหม เห็นดอกกุหลาบสีฟ้านั่นไหม เขารวบผมเขามีตุ้มหู มีสร้อยคอ มีดอกไม้ แล้วก็แบบว่า มีแบบผ้าโพกหัวผ้าขาวๆแบบไปข้างหลังใช่ปะ แล้วตรงชายกระโปรงปลายกระโปรงอ่ะมันก็เป็นแบบพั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 บนะอ่ะเราจะให้มาดูอีกรูปหนึ่งอ่ะรูปนี้ คิดว่า skin นี้อ่ะมันเกี่ยวข้องกับรูปรูปนี้หรือเปล่า หรือว่ามันแค่บังเอิญเฉยๆ ทุกคนเห็นมือที่เจ้าบ่าวยื่นมือไปให้ไหม เขาใส่ถุงมือสีขาว ชุดของผู้หญิงก็มีชายกระโปรงเป็นแบบหยักๆอ่ะ ดอกไม้สีน้ำเงินเห็นไหมถือดอกไม้ มีริบบิ้นเหมือนกันด้วย แล้วก็ ผมสีบรอนซ์มั้งสีบรอนซ์เขาเรียกว่าสีบรอนซ์ใช่ไหมเอ้ยช่างมันเถอะสีครีมอ่ะสีครีมอ่อน มัดไปข้างหลัง แล้วก็มี เหมือนจะมีตุ้มหู มีสร้อยคอ มีดอกไม้ที่อยู่บนหัวกับผ้าโพกขาวไปข้างหลังด้วย ตรงบริเวณไหล่ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรพองๆอ่ะ เราไม่รู้ชื่อเหมือนกัน แล้วก็เหมือนจะใส่กำไลด้วยนะ เหมือนจะใส่ถุงมือยาวๆด้วยเห็นไหม มันบังเอิญเฉยๆ หรือว่า มันมี something บางอย่างกับ skin นี้หรือยังไงหรือเปล่า ก็น่าคิดเหมือนกันเนอะ แต่ว่า ไม่แคร์รอตัวละครใหม่เข้ามาอย่างเดียวเนาะ <laughs> เชลิเดอร์
เจ็บคอ กดไลค์
กดติดตาม